ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน EP นี้จะมาพูดถึงกิจกรรมของเพจไทยรักษาที่เขาจัดขึ้นมาที่หน้าหอศิลป์เมื่อวานนี้ นั่นก็คือการรวบรวมรายชื่อของผู้คนที่ต้องการสนับสนุน 112 ให้คงอยู่ตลอดไปไม่ให้ใครเนี่ยมายกเลิก 112 ออกไปได้ เพราะเขามองว่าไอ้ตัว 112 นี่แหละที่จะเป็นตัวปกป้องสถาบันให้คงอยู่ตลอดไปไม่ให้ใครเนี่ยมาจับมาจ้วงมาจวบมาจ้าบมาหมิ่นมาหยาม ไม่ให้สถาบันนี้เสื่อมลงไปได้ใช่ไหมคุณ แล้วบรรยากาศภายในงานก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นเองนะไม่ว่าจะมีผู้คนเนี่ยเข้ามาร่วมงานกันอย่างมากหน้าหลายตามีแอดมินตามเพจต่างๆนี่โอ้โห มาให้กำลังใจกันอย่างท่วมท้น แล้วก็มีผู้คนเนี่ยมา ร่วมลงรายชื่อเนี่ยน่าจะวันหนึ่งเป็นแสน อันนี้คือกูมโน ตัดภาพมาที่ความเป็นจริง มีอาม่าคนหนึ่งปั่นจักรยานเข้ามาภายในงานอีดแอดอีดแอดอีดแอดอีกอยอีดแอดอีดแอดอีนุย คือ จักรยานแบบมันฝืดไม่ได้ใส่จระบีหล่อลื่นมันไงมันก็ฝืดมันก็เสียงมันแบบนี้แหละอีดแอดอีดแอดอีกอยอีดแอดอีดแอดอีนุยอีดแอดไอโออีดแอด เข้ามาลงชื่อภายในงาน มันก็เลยทำให้หลายคนที่เขาเห็นภาพตามความเป็นจริงเนี่ย มันก็เกิดการแบบเย้ยหยันเยาะเย้ยถากถางขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไมกลุ่มคนที่อ้างบอกว่า ปกป้องสถาบันอ้างกันนักกันหนาว่าเป็นพลังเงียบอ้างสารพัดที่จะอ้างใช่ไหมแต่พอเวลาหน้างานเข้าจริงทำไมถึงแทบไม่มีใครมีแต่อาม่า ที่มาลงชื่อเท่านั้น นะถ้าเปรียบเทียบกับ ทางกลุ่มที่ต้องการจะยกเลิกไอ้พวกสามกีบทำไมมันช่างต่างกันราวกับเหวกับฟ้า มันเทียบกันไม่ได้เลยแม้แต่น้อยมันก็ทำให้ทางแอดมินเพจไทยรักษาเนี่ยเขาเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่รู้ว่าแอบไปร้องไห้หรือเปล่า แล้วเขาก็ออกมาโพสต์ถึงความในใจของเขาว่าทำไมเขาถึงจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาแล้วเขาเป็นใครอะไรมาจากไหนสารพัด แต่ไม่น่าเชื่อโพสต์มาไม่ถึง1วันลบทิ้งไปแล้ว สงสัยมีคนเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างท่วมท้นแต่ลืมไปว่าถึงแม้จะลบไปยังไงกูก็แคปทัน มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยเอามาพูดให้ทุกคนได้ฟังกันในถึงความในใจที่เขาได้โพสต์ออกมาเราไปดูกันไป โพสต์นี้เนี่ยเขาลบออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณ ส่วนสาเหตุเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เขาบอกว่า ฝากถึงคนที่เย้ยหยันไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายไหน ไม่รู้นะฮะว่าใครเข้าไปเย้ยหยันพวกเขาไม่ใช่ผมอย่างแน่นอนเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเย้ยหยันถากถางหรือว่าเยาะเย้ยใคร ถ้าไม่จำเป็น ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายไหนเราเกิดกันมาจากศูนย์ เราเกิดกันมาจากศูนย์เราเกิดกันมาจากศูนย์พอผมได้เห็นประโยคนี้ที่เขาโพสต์ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ผมเข้าใจพวกเขาอย่างถ่องแท้เลยว่าทำไมถึงต้องลบโพสต์ทิ้งไปนี่ไงคุณเราเกิดกันมาจากศูนย์ก็แสดงว่าพวกเขาไม่ได้เกิดมาจากท้องแม่ ใช่ไหมนี่ไงหลักฐานยืนยันก็พวกเขาเป็นคนโพสต์เองบอกว่าเราเกิดกันมาจากศูนย์ คือกูเข้าใจมาตลอดว่าคนเราเนี่ยเกิดมาจากท้องแม่แต่พอกูได้เห็นโพสต์นี้เย็ดแม่งพวกมึงเกิดมาจากศูนย์ ใช่ไหมศูนย์ไหนอ่ะศูนย์บำบัดผู้ป่วยทางจิต หรือว่าศูนย์ บ้านพักคนชรา เราเกิดกันมาจากศูนย์จนวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราหาญกล้าที่จะนำและเราพาผู้คนออกมาได้ถึงจะไม่มากมาย อย่าใช้คำว่ามากอย่าใช้คำว่า ถึงจะไม่มากมายเลยกูอาย ให้ใช้คำว่าถึงแม้จะมีไม่กี่คนจะเหมาะกว่า ใช่ไหมก็มีไม่ถึง20คนน่ะ คุณลองนึกภาพดูคอฝอขี่รถ จีโน่ขับรถจีโน่มา เบรกหน้าหัวศิลมองเข้าไปไม่เห็นมีใครนอกจากอาม่า 2-3 คน ตกใจนึกว่าโดนแกงโทรหาหัวหน้าหัวหน้าครับหัวหน้าครับหัวหน้าครับตอนนี้ผมมาถึงหอศิลป์แล้วทำไมถึงไม่เห็นมีใครหรือว่าเราจะโดนแกงเหมือนที่ไอ้พวกสามกีบมันแกงเราครับหัวหน้า หัวหน้าบอกเอ้ยมึงหาดูให้ทั่วหาดูให้ดีดูสิเพราะวันนี้เห็นเขาบอกว่าจะมีการจัดกิจกรรมมึงหาดูดีๆหัวหน้าครับดูดีๆแล้วครับตอนนี้เท่าที่เห็นมีแต่อาม่าปั่นจักรยานผ่านหน้าผมไปคันหนึ่ง นั่นแหละผู้ชุมนุม มึงดูอาม่าให้ดีด้วยนะอย่าให้แกเป็นลม มึงนึกภาพออกไหมอ่ะงานวันนี้อ่ะใช่ไหม ถึงจะไม่มากมายแต่ผู้คนนั้นไม่ได้หมายถึงแค่มวลชนที่มาลงชื่อ แต่ผู้คนเหล่านั้นนั้น หมายรวมถึงคนเบื้องหลังมากมายมึงอย่าใช้คำว่ามากมายเลย กูขอเถอะกูอ่านเนี่ยกูยังอายเลยอะ ในงานนี้แกนนำกลุ่มอื่นๆที่มาในนามส่วนตัว มาให้กำลังใจพวกเราซึ่งเขาจะมีแกนนำแต่ละกลุ่มแต่ละเพจเนี่ยแอดมินเนี่ยมาให้กำลังใจมากลุ่มละคน เพื่อไม่ให้แบบเขินอายก็เลยใช้คำว่ามาในนามส่วนตัว มาให้กำลังใจพวกเรามาแก้ปัญหาหน้างานช่วยเรามึงยังมีปัญหาหน้างานอยู่อีกเหรอ20 กว่าคนเนี่ยมึงยังกล้ามีปัญหาอีกเหรอ อาจารย์นักวิชาการอาสาสมัครที่มาทำหน้าที่รับลงรายชื่อ ทำไมคนเหล่านี้ถึงได้ออกมาเพื่อเรา มึงถามใคร คือถ้ามึงถามกูมึงจะให้กูไปถามใคร แล้วมึงจะให้กูตอบมึงยังไง ประโยคนี้เนี่ยมึงต้องถามตัวเองว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงได้ออกมาเพื่อเราไม่ใช่มึงมาโพสถามกู ทีนี้มึงรู้หรือยังทำไมมันถึงลบโพสต์ทิ้งไป เราเป็นใครเหรออีกแล้ว คือมึงต้องถามตัวมึงเองมึงไม่ใช่มาโพสต์ถามกู มึงจะให้กูตอบยังไงว่าเราเป็นใครเหรอ กูจะรู้กับมึงไหมว่ามึงเป็นใคร ใช่ไหมเอ้าลองนึกภาพดูสิสมมุติแบบคุณนอนอยู่ กับผัวกับเมียอย่างเงี้ยในเตียงอ่ะนอนอยู่บนเตียงแล้วจู่ๆเมียแบบเมียมึงสะกิดแขนมึงอ่ะคุณตื่นหน่อยตื่นหน่อยตื่นหน่อยอะไรแล้วคนกำลังจะนอนคนกำลังจะหลับตื่นหน่อยตื่นหน่อยถามหน่อยถามหน่อยมีอะไรอยากอะไรแล้วจะถามอะไรล่ะตื่นขึ้นมาสิจะถามเนี่ย ถามอะไรถามอะไร เราเป็นใครเหรอ มึงจะรู้สึกยังไงอ่ะ มึงจะตอบยังไงอ่ะก็ผัวมึงไงอีดาว เราเป็นใครเหรอ เราเป็นไทยรักษานั่นไงมึงก็ตอบได้ไง แล้วมึง จะมาถามกูเพี้ย เราเป็นไทยรักษากูว่ามึงเนี่ยต้องไปรักษาก่อนใครละ ใครจะว่าอย่างไรก็ตามแต่นี่คือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเรามากันไกลมากแล้วกูรู้ เท่าที่กูเห็นมึงโพสต์กูรู้ว่ามึงมาไกลมาก คือคนปกติธรรมดาไม่มีใครเขาโพสต์แบบนี้หรอก จู่ๆโพสต์ขึ้นมาเราเป็นใครหรอ เพราะพวกเราไม่ใช่กลุ่มที่ถูกโอบอุ้มด้วยนายทุนที่คอยเขียนบทให้ปราศัยคอยตั้งเวทีให้ขึ้นไปพูดเรียกมวลชนมาให้ใช้แต่เรา ไทยรักษา <laughs> กูว่าก่อนที่มึงจะเป็นไทยรักษากูว่ามึงไปรักษาตัวเองก่อนเถอะ เราสร้างมาด้วยตัวเราเองทั้งหมด และจะทำให้เห็น <laughs> กูไม่อยากเห็นแล้วแหละ คือเท่านี้กูก็จุกอกพอแล้ว และเราไม่เคยสนใจชื่อเสียง <laughs> มึงยังจะมีชื่อเสียงอีกเหรอ มึงโพสต์แบบนี้ขึ้นมามึงยังจะหวังชื่อเสียงอีกเหรอ เราแค่มีสิ่งที่เราเชื่อมั่นเท่านั้น เรามีสิ่งที่เราเชื่อมั่นเท่านั้นจบแล้ว นี่ก็คือโพสต์ที่ แอดมินไทยรักษาเนี่ยเขาลบทิ้งไป ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจใน อะไรหรือเปล่าหลังจากที่เขาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้ผู้คนเห็นว่าพลังเงียบที่พวกเขาพูดถึงอ้างถึงตลอดมาเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ปะ โดยเฉพาะผมเนี่ยปูเนี่ยได้เห็นเต็มสองตาแล้วว่า พลังเงียบของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่ามันช่างเงียบเงียบ มากมันช่างเงียบซะเหลือเกิน แต่พวกเขาก็ ยังยืนยันที่จะรวบรวมรายชื่อให้ครบแสนครบล้านเพื่อที่จะบอกกับสังคมว่า112นี่แหละควรมีตลอดไปไม่ควรให้ใครมายกเลิกเพราะ112เนี่ยจะเป็นตัวเกราะกำบัง ให้กับสถาบันคงอยู่คู่กับบ้านเราอย่างสง่างาม ไม่ให้ใครมาจับมาจ้วงมาจวบมาจับมาหมิ่นมาว่ามาด่า มาล้มล้างมาทำร้ายมาทำลายสถาบันได้ในแบบที่เขาคิด ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกต้องแต่มันก็ทำให้ผมเกิดความสงสัยในสิ่งที่พวกเขาทำ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาเคยสงสัยในการกระทำของตัวเองไหม ว่ามันถูกต้องหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยเกิดความสงสัยในสิ่งที่พวกเขาทำที่ผ่านมากำลังทำอยู่แล้วก็กำลังจะทำตลอดไปไม่ว่าจะเป็นการชี้หน้าด่าลุงโทนี่ ลุงแมวลุงทักษิณ หาว่าเป็นตัวการล้มล้างสถาบันทำตัวเสมอเจ้าทั้งที่ไม่กี่วันที่ผ่านมาลุงโทนี่แกก็ออกมาบอกว่า112นี่เป็นเด็กดีดีไม่เคยมีปัญหาใดๆแต่ก็ยังโดนพวกนี้ชี้หน้าอยู่ดีว่านั่นไงนอกจากมันจะทรยศทรพีเนรคุณต่อสถาบันแล้วมันก็ยังทรยศเนรคุณทรพีต่อประชาชนคนที่ สนับสนุนมันทุกวันนี้อีกอ่ะตกลงจะให้กูลุงกูจะทำยังไง ใช่ไหมทำอะไรก็โดนว่าไปหมดโดนทั้ง ล่องขึ้นล่องลงเลย เท่านั้นไม่พอแต่ก่อนเนี่ย โดนหนักโดยเฉพาะ ทำบุญวัด พระแก้ว ทำบุญงานวันเกิดวัดพระแก้ว ก็โดนชี้หน้าหาว่าทำตัวเสมอฟ้า มันก็เลยทำให้ผมเกิดความสงสัยขึ้นว่าแล้วตกลงวัดพระแก้วเนี่ยเป็นสมบัติของใคร ใครก็ได้ช่วยตอบกูทีตกลงวัดพระแก้วนี่เป็นสมบัติของใครตกลงมันเป็นสมบัติของประชาชนคนไทยทั้งประเทศหรือว่าเป็นสมบัติของคนใดคนหนึ่งถ้าเป็นสมบัติของคนไทยทั้งประเทศแล้วทำไมระดับนายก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 รัฐมนตรีแค่จัดงานวันเกิดถึงจะทำไม่ได้ไม่ใช่แค่งานวันเกิดแม้แต่งานอื่นๆเขาก็จัดการในวัดพระแก้ว อย่างเช่น งานรับพัดปริญญาธรรม6ประโยค9ประโยค เขาก็จัดการในวัดพระแก้วแล้วทำไมไม่ไปยืนชี้หน้าประตูวัดพระแก้วด่าพระบ้างล่ะเฮ้ย มาจัดในวัดพระแก้วได้ไงอะ ทำตัวเสมอเจ้านี่ดิใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ เท่านั้นยังไม่พอ ชี้หน้าด่าลุงโทนี่ยังไม่พอต่อมาก็ชี้หน้าด่าคนเสื้อแดง หาว่าคนเสื้อแดงนี่แหละจะล้มล้างสถาบันอีกละ ชี้หน้าด่าเขาไม่พอ ยังตามไล่ล่าตามลาวีพวกเขาต่างๆนานาตามฆ่าชีวิตของพวกเขาทั้งที่พวกเขาแค่มีความสงสัยเกิดขึ้นในใจแล้วก็พูดออกมาเท่านั้นเองโลกธรรมแปดทุกสุขสรรเสริญนินทาอะไรต่างๆทั้งที่มันเป็นของธรรมดาไม่มีใครห้ามได้ แม้ขนาดเรื่องการฆ่ากันเองทุกวันนี้ ทั้งที่มีกฎหมายทั้งที่มีศีลธรรมอะไรมากมายทำไมทุกคน ทุกวันนี้ยังฆ่ากันอยู่คุณไม่เข้าใจเหรอคำว่าโลกธรรมแปด ตามไล่ล่าคนเสื้อแดง ระหกระเหินหนีไปอยู่ต่างประเทศก็ตามกงตามเก็บตามอุ้มคงอุ้มฆ่าสารพัดต่างๆนี่เหรอสิ่งที่คนดีเขาทำกัน ผมไม่ได้มองถึงเรื่องอื่นผมมองแค่ความเป็นคน โดยเฉพาะที่อ้างกันว่าเป็นคนดีด้วยแล้ว นี่เหรอสิ่งที่เขาทำ เพราะสิ่งนี้มีแต่คนระยำเท่านั้นที่มันกล้าทำ เท่านั้นยังไม่พอ ต่อมาก็ชี้หน้า อีกละ ชี้หน้า พรรคอนาคตใหม่หาว่าเนี่ยเป็นตัวการล้มล้างสถาบันอีกแล้วมาเหมือนเดิม นะถึงขั้นกับยุบพรรคไป นะไม่เท่าไหร่ทุกวันนี้ก็ยังชี้หน้าด่าธนาธรแล้วก็ปิยบุตรว่าเป็นตัวการล้มจงล้มเจ้ายุยงปลุกปั่นอะไรสารพงสารพัดบ้างละ เท่านั้นยังไม่พอพรรคก้าวไกลก็ยังโดนชี้หน้าอีกชี้หน้าพรรคก้าวไกลว่าเป็นพรรคที่จะล้มล้างสถาบันเท่านั้นยังไม่พอยังชี้หน้าอีก ชี้หน้าด่าเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เขามีความสงสัยที่เขาออกมาพูดออกมา ว่าออกมาอะไรสารพงสารพัด ก็ว่าเยาวชนพวกนี้เนี่ยจะล้มล้างสถาบันว่ากันไป ตกลง กูถามจริงๆเถอะ มึงเป็นญาติกับยิ่งยงตอนไหน ทำไมเอะอะเอะอะแม่งชี้หน้า แม่มึงไปได้กับยิ่งยงเหรอฮะ ถึงชอบชี้หน้ากันจัง นะฮะก็ไม่รู้ว่าพวกเขา เคยนึกถึงการกระทำของตัวเองหรือเปล่าเพราะจากวันที่ ลุงโทนี่ จัดงานให้กับทางสถาบันยิ่งใหญ่ระดับโลกเชิญ กษัตริย์ทั่วโลกมาร่วมยินดีเป็นหน้าเป็นตาให้กับบ้านเมืองเราจำได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ย สถาบันเป็นที่ศูนย์รวมใจอย่างแท้จริง ผมคนหนึ่งละตอนนั้นที่ไม่เคยมีความเคลือบแคลงสงสัยใดๆในสถาบัน เกิดขึ้น ไม่มีเลย ไม่มีเลย จนกระทั่งลิ้มออกมาชี้หน้าด่าทักษิณต่างๆนานาจนกระทั่งทุกวันนี้มันมีความสงสัยเกิด ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รู้ว่าพวกเขาจะรู้ตัวหรือเปล่า นะ ว่าสิ่งตัวเองที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยเป็นการปกป้องสถาบันจริงไหมซึ่งมันแตกต่างจากสิ่งที่พวกผมเคยทำไง คือเวลาพวกผมจะปกป้องสถาบันจะ เชิดชูสถาบันจะยกย่องสถาบันรู้ไหมพวกผมทำยังไง แต่ก่อน จัดงานถวายเป็นพระราชกุศล จัดงานปฏิบัติธรรมบวชเนกขัมมงขัมมะ จัดงานให้เยาวชนเข้ามาปฏิบัติธรรมจัดงานนู่นจัดงานนี่ ซึ่งมันไม่ใช่เป็นงานที่จัดง่ายๆเอาแค่ วางแผนเตรียมงานเนี่ยกับหลายเดือนแล้วมันต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจจากคนในชุมชน ทั้งในระดับตำบลอำเภอจังหวัด คุณคิดว่ายากไหมล่ะ กว่าจะทำงานเสร็จแต่ละงานบางทีจัดงาน15วันอย่างเงี้ย10วัน15วันอย่างเงี้ย มันมีปัญหาอะไรต่างๆมากมายโอ้โหสารพัดอย่างแต่พวกเราก็ทำด้วยใจ แตกต่างจาก พวกมึงทุกวันนี้ พวกมึงปกป้องสถาบันพวกมึงทำยังไง ชี้หน้าด่าคนอื่นด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าคนนั้น แสดงความรักชาติยังไงรักสถาบันยังไง เอารูป มาแนบอก ถ่ายรูปแชะ แล้วโพสต์ลงเฟซอุ้ยเด็กดีจังเลย เอารูปแนบหน้าอกถ่ายรูปชุบ โพสต์ลงเฟซโอ้รักสถาบันมาก รักสถาบันไม่เท่าไหร่ไอ้รักชาตินี่เอา ถือธงอ่ะ ตายแล้ว นี่เหรอการแสดงออก นี่คือการแสดงออกความรักชาติ ศาสนาและก็สถาบันของพวกคุณเหรอ ทำไมมันช่างแตกต่างจากพวกกูซะเหลือเกินอ่ะ พวกกูแสดงออกเนี่ยพวกกูไม่เคยไปด่าไปว่าไปเคยไปทำร้ายชีวิตใครเลย ยังจัดปฏิบัติธรรมเนี่ย ปฏิบัติด้วยความสุขใจออกมาก็ด้วยความสุขใจไม่ได้ไปทำร้ายชีวิตใคร ต่างจากที่พวกมึงทำทุกวันนี้ไหมล่ะชี้หน้าด่าคนนู้นชี้หน้าด่าคนนี้ว่าคนนู้น ไปฟ้องคนนู้นไปฟ้องคนนี้จับคนนู้นคนนี้คนนี้เข้าคงเข้าคุกสารพงสารพัด มันใช่สิ่งดีที่เขาทำกันไหมล่ะ เชื่อใครไม่เชื่อไปเชื่อพุทธอิสระเหรอ คนที่โดนคดีเคยเข้าคุกมาเหรอมึงไปเชื่อน่ะ ระหว่างกูกับพุทธอิสระอะ กูนี่ไม่เคยเข้าคุก แล้วกูก็ไม่เคยไปสั่งให้คนเนี่ยกระทืบคนที่ยกกลวยกับใครด้วย มึงจะเชื่อใครระหว่างกูกับพุทธอิสระถ้ามึงยังเชื่อพุทธอิสระอีกแสดงว่ามึงมีปัญหาแล้ว เพราะขนาดพระเนี่ย เขาก็ยังมีสังคายนา แม้แต่พระ ทุกวันเขาก็ยังมีปลงอาบัติปลงอาบัติคืออะไร คือบอกความผิดของตัวเองให้คนอื่นรู้ มึงรู้จักไหม คำว่าปลงอาบัติคือบอกความผิดของตัวเองบางทีเราอาจจะทำอะไรโดยที่เราแบบทำผิดโดยที่เราไม่รู้ตัว รู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่เราก็บอกความผิดของเองให้คนอื่นเขารู้ เพื่อที่เราจะได้ปรับปรุงตัว นี่คือสิ่งที่เขาพูดกัน แล้วทำไมมึงไม่มองตรงนี้มึงไม่พูดถึงสิ่งนี้ล่ะ มันไม่มีใครดีเลิศประเสริฐศรี 100% หรอก ทำไมมึงไม่มองตรงนี้ แต่มึงพยายามปกปิดตรงนี้ไว้ เหมือนเจ้าอาวาสอ่ะ ไม่อยู่ในศีลในธรรมวันๆไม่ดูแลวัดไม่พัฒนาวัดไม่ทำนู่นทำนี่วันๆทำอะไรควงสีกาไปนู่นไปนี่ไปขี่จักรยาน ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เอาเงินวัดที่เขาบริจาคมาเนี่ยไป สนองกิเลสตัณหาของตัวเอง ถ้าเป็นมึงเป็น โยมอยู่ใกล้วัดเนี่ยมึงจะบอกเจ้าอาวาสไหมถ้ามึงบอกเจ้าอาวาสแสดงว่ามึงอะไร มึงหวังดีกับเจ้าอาวาสไหม หรือว่ามึงหวังร้ายกับเจ้าอาวาส ง่ายๆแค่นี้คิดไม่ได้เหรอ เหมือนมึงมีลูกอ่ะลูกมึงอ่ะวันๆไม่ทำอะไร กินเหล้าเมายาดูดบุหรี่ตีกะหรี่ เอาตังของมึงไปบำเรออย่างเงี้ยโดยไม่สนใจว่ามึงเนี่ยทำงานลำบากยากอะไรยังไงมึงจะบอกลูกมึงไหมมึงจะว่าลูกมึงไหม ถ้ามึงไม่บอกไม่ว่าลูกมึงก็แสดงว่าตัวมึงน่ะเป็นพ่อแม่ที่มีปัญหาแล้ว ง่ายๆแค่นี้มึงคิดไม่ได้เหรอ เพราะไอ้สิ่งที่มึงกำลังทำอยู่เนี่ยมันยิ่งดึงลงสถาบันให้ลงต่ำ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  ต่ำจนทุกวันนี้มึงไม่เห็นเลยไงว่าพลังเงียบ เงียบจนกูเจ็บคอไอ้สัตว์ คือถ้ามึงจะคิดได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่มึง แต่ไอ้สิ่งที่พวกมึงทำเนี่ย สักวันมันก็ต้องย้อนกลับมาอยู่ดี คือกูทำได้แค่บอกเท่านั้นเองกูบอกเพราะกูหวังดี กูบอกแล้วว่าสิ่งที่กูเคยทำมาเนี่ย กูไม่ได้ทำแบบพวกมึง กูรักสถาบันแต่ก่อนกูรักสถาบันแต่เพราะพวกมึงทำแบบนี้มันทำให้กูเกิดความเคลือบแคลงสงสัยในสิ่งที่พวกมึงทำจนกระทั่งต่อสถาบันด้วย เพราะสิ่งที่พวกกูทำให้กับสถาบันเนี่ยพวกกูไม่เคยไปชี้หน้าด่าว่าใครต่างๆนานาหรือว่าไปฟ้องใครต่างๆนานาพวกกูไม่เคยทำ พวกกูมีแต่จัดปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศลทำให้คนเนี่ยเข้ามาปฏิบัติธรรมจัดกิจกรรมให้เด็กๆให้เขามีความรักต่อสถาบัน ไม่ต้องไปทำลายชีวิตใครไม่ต้องไปทำลายอนาคตของใคร ใครเขาจะว่ายายก็เป็นส่วนตัวของเขา แค่คำพูดของคนน่ะมันไม่ทำให้ฟ้าดินถล่มทลายลงมาได้หรอกแต่สิ่งที่พวกมึงไปทำร้ายเขาเนี่ย ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเนี่ยแหละมันจะทำให้ล่มสลายได้ แค่นี้ยังนึกไม่ได้อีก ก็แล้วแต่ กรรมใดใครก่อ กรรมก็เป็นของบุคคลนั้นมันก็เหมือนการแดกข้าวแหละ กรรมที่พวกมึงทำทุกวันเนี้ย ไม่ว่าจะทำร้ายชีวิตใครทำร้ายอนาคตใครมันก็เป็นกรรมของพวกมึงเหมือนการแดกข้าวพวกมึงแดก มึงก็ อิ่มเองกรรมที่พวกมึงทำก็มันจะตกที่พวกมึงเองนั่นแหละกูก็ทำได้แค่บอก ส่วนจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่พวกมึง เพราะฉะนั้นกูเจ็บคอแล้ว ไว้เจอกัน EP หน้านะไม่ใช่ไอ้ที่เจ็บคอนี่ไม่ใช่แดกหมานะมึง แล้วอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ